ตอนที่1ค่ำคืนแลกร่าง เสียงดนตรีแผ่วเบาในห้องจัดเลี้ยงสุดหรู ประสานกับเสียงหัวเราะหยามเหยียด ขวัญข้าวยืนนิ่ง สวมชุดราตรีสีแดงเพลิง ที่คนจัดงานบังคับให้ใส่ เธอรู้ดีว่าตัวเองเหมือนเหยื่อในกรงสิงโต แต่เพื่อแม่ เพื่อดา เธอจะไม่ถอย พิธีกรประกาศเสียงกังวานกลางเวที สาวงามหมายเลข 17 เริ่มเปิดที่1 ล้าน เสียงซุบซิบดังขึ้น ผู้ชายบางคนมองเธอเหมือนของเล่นราคาสูงส่ง บางคนเสนอราคาอย่างสนุกสนาน ราวกำลังประมูลไวน์หายาก ขวัญข้าวยืนเชิดหน้า ดวงตาคู่สวยไร้คราบน้ำตา แม้ในอกจะเหมือนมีไฟเผา แล้วเสียงทุ้มเย็นชาก็ดังขึ้นจากมุมห้อง ชายหนุ่มสูทดำยืนพิงกำแพง ดวงตาคมใต้ไฟสลัวจ้องมองเธออย่างเหยียดหยาม 10 ล้าน ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ทุกสายตาหันมาที่เขา ธนวัฒน์ชื่อที่ใครได้ยินก็กลืนน้ำลายแทบไม่ลง ขวัญข้าวรู้จักชื่อเขาดี คนที่ลากครอบครัวใครให้ล่มจมได้ในพริบตา และคืนนี้เขาจะลากเธอไปในนรกส่วนตัวของเขา ค่ำคืนนั้น ห้องสวีทหรูบนชั้นสูงสุดของโรงแรม5 ดาว เธอนั่งนิ่งอยู่บนปลายเตียง พยายามกอดอกกลั้นแรงสั่นในใจ ธนวัฒน์วางแก้วไวน์บนโต๊ะ หยุดยืนตรงหน้าเธอ ใบหน้าหล่อคมเหมือนสลักจากหินอ่อน มุมปากมีรอยยิ้มเย็นจนหัวใจเธอชาหนึบ ฉันหวังว่าเธอจะทำได้คุ้มค่ากับราคาที่ฉันจ่าย ขวัญข้าวสูดหายใจลึก เงยหน้าสบตาเขา ฉันไม่ใช่ของเล่นคุณ ฉันแค่ขายร่าง ไม่ได้ขายศักดิ์ศรี คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าเขา ธนวัฒน์ย่อตัวลง จับปลายคางเธอเชิดขึ้นจนเจ็บ ศักดิ์ศรี ในห้องนี้มันไม่เหลือแล้วขวัญข้าว เขากดริมฝีปากลงมาทันที จูบแรกเต็มไปด้วยแรงกดข่ม ขวัญข้าวกัดฟันแน่น ดันอกเขาเต็มแรงแต่เหมือนผลักกำแพงหิน เสียงฟาด เธอตบหน้าเขาสุดแรงจนใบหน้าหล่อหันไปตามแรงตบ ฉันบอกแล้วว่าคุณซื้อได้แค่ร่าง เธอกัดฟันตะโกน ธนวัฒน์หันกลับมา ดวงตาคมลุกวาบราวกับพายุ มือหนากระชากร่างบางมากอดไว้แน่นจนเธอหายใจไม่ออก ดี งั้นฉันจะเอาร่างเธอให้สาสมราคา จำไว้ขวัญข้าว อย่าท้าทายฉัน เขากดริมฝีปากลงมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่จูบ แต่ทั้งกัด ทั้งขบ ทั้งไหลมือหนาลูบไปทั่วแผ่นหลังเธอ ขวัญข้าวร้องในลำคอ มือเล็กทุบอกเขาแต่ไร้ประโยชน์ น้ำตาเม็ดเล็กเอ่อที่หางตา แต่เธอไม่ยอมร้องไห้ ไม่ยอมอ่อนแอให้เขาสมใจ ในค่ำคืนแลกร่างนี้ ขวัญข้าวได้สาบานในใจว่า ถ้าเธอรอดจากพันธะของปีศาจคนนี้ เธอจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครอีกตลอดชีวิต
ตอนที่2พันธะกรงทอง เสียงล้อรถยนต์หรูเคลื่อนตัวเข้าประตูคฤหาสน์สีขาวหลังใหญ่รปภ.ก้มหัวให้รถลิมูซีนของธรรมวัฒน์เคลื่อนเข้าไปอย่างเงียบเชียบ ขวัญข้าวนั่งนิ่งอยู่เบาะหลัง ร่างในเดรสสีแดงจากงานเมื่อคืน ถูกคลุมด้วยสูทตัวใหญ่ของเขา แต่ดวงตาเธอยังคงแข็งกร้าว จำไว้ขวัญข้าว ต่อให้กรงนี้หรูแค่ไหน มันก็ยังเป็นกรง เธอคิดในใจ ในห้องทำงานใหญ่ธรรมวัฒน์โยนเอกสารสัญญาฉบับหนาลงบนโต๊ะหินอ่อน อ่านให้ดี ถ้าไม่อยากเสียเปรียบ เธอปลายตามองกระดาษก่อนตวัดสายตามองหน้าเขา ให้ท่านอยู่กับคุณ1 ปี ในฐานะอะไร ของเล่น ชายหนุ่มยกยิ้มเย็น ริมฝีปากหยักกระซิบชิดใบหู ฐานะผู้หญิงของฉัน ทุกที่ ทุกเวลา ทุกอย่างที่ฉันสั่ง ขวัญข้าวกลั้นขยะแขยง มือกำปากกาจนเล็บจิกเนื้อ แต่เธอไม่มีทางเลือก เงินในสัญญานั้นมากพอจะล้างหนี้ รักษาแม่และส่งน้องเรียนจนจบ ฉันจะไม่ยอมให้คุณทำร้ายครอบครัวฉันอีก เธอเอ่ยเสียงแข็ง ก็ดี ฉันแค่จะทำร้ายเธอคนเดียว ธรรมวัฒน์ตอบเรียบ ราวกับกำลังประกาศโทษจำคุก เธอเซ็นชื่อด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แล้วโยนปากกาลงบนแฟ้ม1 ปี แค่1 ปี ฉันจะรอดไปจากคุณให้ได้ ธรรมวัฒน์โน้มตัวลง ใบหน้าแทบชิดปลายจมูก รอยยิ้มเย็นเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มร้าย อย่าลืมว่า ฉันซื้อแล้วทั้งร่าง ลองหนีสิขวัญข้าว ลองหนีดู กลางดึกในห้องนอนหรู ขวัญข้าวยืนกอดอกมองห้องกว้าง มีเสื้อผ้าแบรนด์หรูเต็มตู้ เตียงใหญ่กว้างขวาง แต่เธอกลับเหมือนอยู่ในกรงทองที่หายใจไม่ออก ประตูห้องเปิดออก ธรรมวัฒน์เดินเข้ามาในชุดสูทหลุดลุ่ย เพราะเพิ่งกลับจากประชุม เขาถอดเนคไทแล้วโยนลงพื้น สายตาคมจับจ้องเธอราวกับสัตว์นักล่า ถอดชุดนั้นออก ขวัญข้าวสะอึก ถอยหนีจนหลังชนผนัง คุณจะทำอะไรอีก ทำในสิ่งที่ฉันจ่ายไปแล้ว ธรรมวัฒน์ก้าวเข้ามา มือหนากระชากซิปเดรสลงจนแผ่นหลังเนียนพ้นผ้า เสียงผ้าร่วงกับพื้นดังกลางความเงียบ ขวัญข้าวยกมือจะตบหน้าเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ธรรมวัฒน์จับข้อมือไว้แน่น ริมฝีปากหยักโน้มลงมาใกล้ ดวงตาเขามีประกายร้อนแรงที่เธอไม่เคยเห็น
ตบฉันอีกสิ ฉันชอบ พูดจบ เขาก็จูบเธออย่างรุนแรงกว่าคืนแรก ร่างบางถูกดันชิดผนัง ลมหายใจเธอแทบขาดเมื่อริมฝีปากเขาร้อนแรงไม่ยอมปล่อย มือหนาลูบไล้ตามแนวเอว อย่าอ่อนแอ อย่าร้องไห้ เธอกัดฟันในใจ ฝืนหยาดน้ำตาที่รื้มขึ้น เธอกำข้อมือเขาแน่นจนเล็บจิกเนื้อ จนธรรมวัฒน์ชะงัก ดวงตาคมจ้องลึกในดวงตาเธอที่ไม่ยอมแพ้ เกลียดฉันให้มากๆขวัญข้าว เพราะวันนั้นมาถึง เธอจะไม่มีวันหนีไปไหนได้อีก เสียงครางความเจ็บและแรงกอดรัดผสานเป็นราตรีที่ยาวนาน ร่างเธอถูกจองจำด้วยพันธะ แต่หัวใจเธอยังรอวันได้อิสระ
ตอนที่3แผลในกรงทอง รุ่งเช้าในคฤหาสน์สีขาวหลังใหญ่ แสงแดดลอดผ้าม่านสาดลงบนร่างขวัญข้าว ที่นั่งกอดเข่าอยู่ข้างเตียง ผมเธอกระเซอะกระเซิง รอยบนผิวกายคือหลักฐานของค่ำคืนที่เธอถูกตรึงไว้ ด้วยแรงปรารถนาและแรงแค้น เธอมองร่างธรรมวัฒน์ที่นอนหลับอยู่ข้างเตียง ดวงตาคมปิดสนิท ลมหายใจสม่ำเสมอ ผู้ชายที่เหมือนปีศาจครอบครองร่างเธอจนหมดสิ้น ขวัญข้าวค่อยๆลุกขึ้น ทั้งที่ขาแทบหมดแรง เธอค่อยๆเปิดลิ้นชักโต๊ะข้างเตียง หยิบโทรศัพท์ของเขามาถือไว้ในมือ ให้ฉันอยู่ที่นี่เหมือนนักโทษ ฝันไปเถอะ นิ้วเธอเลื่อนไปเจอรายชื่อภพพงษ์หุ้นส่วนคนสนิทของเขา คนที่เคยช่วยเหลือแม่เธอเรื่องโรงพยาบาล เธอจดเบอร์ในสมุดฉีกเล็กๆ แล้วซ่อนใส่สาบเสื้อ ก่อนจะค่อยๆย่องออกจากห้อง เธอเดินไปจนถึงโถงใหญ่ของคฤหาสน์ แต่ยังไม่พ้นประตูดี เสียงเย็นเฉียบก็แทรกขานความเงียบ คิดจะหนีเหรอ ขวัญข้าว เสียงนั้นทำให้ร่างบางชะงักกึก ธรรมวัฒน์ยืนอยู่บนชั้นสอง แขนกอดอก ดวงตาคมฉายแววเย็นจัด ใต้เปลือกตาเขามีร่องรอยความอ่อนล้า แต่ในรอยยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยโทสะ ขวัญข้าวเงยหน้าขึ้นเผชิญตรงๆ ฉันจะออกไปข้างนอก คุณไม่มีสิทธิ์ขังฉันไว้ที่นี่เหมือนนักโทษ ไม่มีสิทธิ์ ธรรมวัฒน์ก้าวลงบันไดทีละขั้น เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้อง สัญญาที่เธอเซ็นไว้บอกว่าไง เธอเป็นของฉัน เธอไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะหายใจ ถ้าฉันไม่อนุญาต ขวัญข้าวกัดฟันแน่น ฉันจะไม่ยอมอยู่ตรงนี้ตลอดไป คุณไม่มีวันกักฉันได้ เขาก้าวมาประชิดตัว มือหนาจับข้อมือบางแน่นจนเธอเจ็บ เธอพยายามสะบัดหนี แต่เขาไม่ปล่อย อย่าให้ฉันต้องใช้วิธีรุนแรง ขวัญเข้าจ้องตาเขา สองมือที่ว่างยกขึ้น เพี้ย ฝ่ามือเธอฟาดแก้มเขาสุดแรงจนหน้าหันอีกครั้ง ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของคุณ เสียงเงียบชั่ววูบ ธรรมวัฒน์หันหน้ากลับมา ดวงตาคมเหมือนไฟลุก มือหนาบีบปลายคางเธอแน่น ใบหน้าห่างกันไม่กี่นิ้ว ดีมากขวัญข้าว ตบฉันแรงๆให้สมกับที่ฉันจ่ายแพงนัก เขากดริมฝีปากบดจูบเธออีกครั้ง คราวนี้เต็มไปด้วยแรงแค้นและแรงปรารถนาผสมกัน มือหนากดท้ายทอยไม่ให้เธอหนี ร่างบางถูกกดชิดผนังโถงใหญ่ เธอสะบัดหนี แต่ยิ่งสะบัดเขายิ่งรัดเธอแน่นขึ้น เสียงหอบหายใจในลำคอ ปล่อย คุณมันสารเลว ธรรมวัฒน์ถอนริมฝีปาก ดวงตาคมจ้องเธอราวกับเกลือนกิน ใช่ ฉันมันสารเลว และเธอก็ยังเป็นของฉันอยู่ดี ร่างบางทรุดลงกับพื้นเมื่อเขาผละไป ขวัญข้าวหอบหายใจแรง น้ำตาเม็ดเล็กคลอเบ้า แต่เธอกลืนมันลงไป เธอจะไม่ร้องไห้ให้คนอย่างเขาเห็นอีก เธอขยำกระดาษที่ซ่อนเบอร์โทรไว้นั่นในมือ ทางรอดยังมี เธอจะหนี จะเอาคืน จะรอดไปจากกรงทองนี้ให้ได้ แล้ววันนั้นจะไม่มีใครกักเธอได้อีก
ตอนที่ 4 ความจริงร้าวลึก ในห้องนอนหรู ขวัญข้าวนั่งกอดเข่าอยู่ข้างเตียง ใบหน้าซีด แต่ดวงตากลับมีแววแข็งกร้าว เธอซ่อนเศษกระดาษที่จดเบอร์ภพพงษ์ไว้ในเสื้อคลุม รอจังหวะที่ธรรมวัฒน์ออกไปประชุมข้างนอก เธอค่อยๆแง้มประตูห้องอย่างระวัง บอดี้การ์ดสองคนยืนเฝ้าหน้าประตูเหมือนเดิม แต่โชคดีที่มือถือเก่าของแม่บ้านถูกวางลืมไว้บนถาดน้ำชา เธอกวาดตามองรอบโถง ก่อนคว้ามันมากอดไว้แน่น แล้วปิดประตูห้องเบาๆ มือเล็กกดเบอร์ที่เธอจดไว้ ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เสียงปลายสายดังขึ้น เสียงผู้ชายทุ้มแต่แฝงความนุ่มนวล ภพพงษ์ว่าไงขวัญข้าว เธอโทรมาหาฉันได้ยังไง ฉันขอโทษค่ะ แต่ฉันต้องรู้ความจริง ทำไมธรรมวัฒน์ถึงเกลียดครอบครัวฉันนัก ทำไมเขาต้องกักฉันไว้แบบนี้ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนภพพงษ์จะถอนหายใจ เธอรู้บ้างไหม ว่าพ่อเธอเคยทำให้พ่อธรรมวัฒน์ล้มละลาย เขาเชื่อแบบนั้นมาตลอด แต่พ่อฉันตายไปแล้ว ขวัญข้าวเสียงสั่น ฉันไม่เคยรู้อะไรด้วยซ้ำ ฉันเชื่อว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลังขวัญข้าว ถ้าเธอหนีออกมาได้ ฉันจะหาหลักฐานให้ เสียงกุกกักข้างนอกดังขึ้น ขวัญข้าวชะงัก เธอกำลังจะพูดต่อแต่ประตูห้องก็เปิดออกช้าๆ มือถือหล่นจากมือเธอทันที เมื่อเห็นร่างสูงของธรรมวัฒน์ยืนอยู่ตรงประตู ใบหน้าหล่อเย็นจัด ดวงตาคมกริบจ้องมือถือในมือเธออย่างไม่ละไปไหน เธอทำอะไร ขวัญข้าว เสียงเขาเย็นเหมือนใบมีด เธอพยายามก้าวถอยหนี แต่เขาก้าวเข้ามา มือหนากระชากมือถือไปเหวี่ยงใส่ผนังแตกกระจายต่อหน้าเธอ แอบติดต่อใคร จะหนีอีกใช่ไหม เธอเงยหน้าสู้ ดวงตาแดงก่ำ แต่ไม่ยอมหลบ ใช่ ฉันจะหนี หนีไปให้พ้นจากคนอย่างคุณ เพรีย ฝ่ามือหนาฟาดแก้มเธอจนหน้าหัน ครั้งแรกที่ธรรมวัฒน์ใช้ความรุนแรงขนาดนี้ น้ำตาร้อนพุ่งขึ้นที่ขอบตา แต่ขวัญข้าวไม่ร้อง เธอหันกลับมาจ้องตาเขาเหมือนจะท้าทาย ตบสิ จะตบอีกก็เอาเลย แต่คุณจะกักฉันไม่ได้ตลอดไป ธรรมวัฒน์ชะงัก ดวงตาคมมีรอยสั่นไหวเพียงวูบเดียว เขาผลักร่างบางไปชิดผนัง มือหนาบีบข้อมือเธอแน่นจนช้ำ อย่าท้าฉัน ขวัญข้าว อย่าท้าให้ฉันทำในสิ่งที่เธอจะเสียใจไปตลอดชีวิต ฉันไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว น้ำเสียงเธอสั่นแต่เด็ดเดี่ยว ริมฝีปากเขาประกบลงมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่กดข่ม แต่เต็มไปด้วยความร้อนรุ่ม ความโกรธ ความสับสน มือหนาสอดใต้ชายเสื้อเธอ ลูบไล้ร่างที่สั่นเทา เธอผลักเขา ทุบบกเขาสุดแรงจนธรรมวัฒน์ชะงัก มองรอยน้ำตาในดวงตาเธอด้วยหัวใจที่ปวดหนึบ ฉันเกลียดคุณ จำไว้ ธรรมวัฒน์ ฉันจะไม่มีวันรักคุณ คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงหัวใจเขาเอง ริมฝีปากเขาผละออกอย่างเชื่องช้า ดวงตาคมฉายแววบางอย่าง ที่แม้แต่ตัวเขาเองก็อ่านไม่ออก ขวัญข้าวทรุดลงกับพื้น สะอื้นเงียบ มือกำกำไหล่ตัวเองแน่น ธรรมวัฒน์ยืนมองเธอเงียบๆ ราวกับรอยร้าวบางอย่าง เริ่มกัดกินเกราะน้ำแข็งของเขาทีละน้อย อย่าเกลียดฉันเลย ขวัญข้าว
แต่เขาไม่มีวันพูดคำนั้นออกมาได้ในตอนนี้
ตอนที่5แค้นสะท้อนแค้น เสียงฝนตกกระทบหลังคาคฤหาสน์ในคืนพายุ ขวัญข้าว ยืนกอดกระเป๋าใบเก่า มือกำแน่นจนเล็บจิกเนื้อ ภายในกระเป๋ามีเพียงเงินสดก้อนเล็ก ที่เธอแอบเก็บมาจากกระเป๋าสตางค์ของธามวัฒน์เมื่อคืน แค่พอจะซื้อตั๋วรถท้องถิ่น ออกไปให้พ้นจากกรงทองหลังนี้ เธอสวมเสื้อแม่บ้านเก่าเพื่อพรางตัว ก้าวช้าๆ อ้อมหลังคฤหาสน์ผ่านซอกกำแพงที่บอดี้การ์ดไม่ทันระวัง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบแตก ได้โปรด แม่ดา รอหนูอีกนิดนะ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ย ฝนเริ่มกระหน่ำ ขวัญข้าว ก้าวเท้าหนีไปตามทางดิน จนโคลนเลอะขากางเกง แต่เธอไม่หยุด เธอจะหนี จะเป็นอิสระ จะทวงชีวิตของเธอกลับมา อีกฟากหนึ่งของคฤหาสน์ ธรรมวัฒน์กลับมาจากประชุมกลางฝน ใบหน้าดุดันเปียกปอน เขาเดินผ่านห้องเงียบๆ จนพบว่าห้องนอนว่างเปล่า ไม่มีเสียงร่างบางของผู้หญิงที่เขาเคยกักไว้ ไม่มีร่างนั้นนอนกอดเขาอีก เขาถลึงตามองทั่วห้องก่อนเตะโคมไฟแตกกระจายด้วยแรงโทสะ หนีงั้นเหรอ ขวัญข้าว ลานจอดรถว่างเปล่า ฝนเทกระหน่ำสวยใบหน้าเย็นชา ธรรมวัฒน์หยิบมือถือกดหาลูกน้องทันที เสียงฟ้าผ่ากลบเสียงคำสั่งของเขาแทบมิด ถ้าไม่จับเธอกลับมาได้ พวกแกตาย กลางถนนสายเปียก ขวัญข้าวก้าวขึ้นรถทัวร์คันเก่า เธอซุกตัวในเบาะมืด หลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อน น้ำตาไหลเงียบ อย่าเจอเขาอีกเลย ได้โปรด3 วันหลังจากนั้น เธอหนีมาหลบอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่ในแฟลตเล็กๆ ย่านชานเมือง เธอเริ่มทำงานล้างจานในร้านอาหารหาเงินรายวัน แม้เงินจะน้อยนิด แต่ดีกว่าอยู่ในกรงทอง ที่แม้จะหรู แต่ก็เย็นชา คืนหนึ่ง ขวัญข้าวหยิบซองจดหมายเก่าออกมาอ่าน จดหมายจากพ่อที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ จดหมายที่บอกว่าเขาถูกใส่ร้ายในคดีโกงหุ้นของพ่อธรรมวัฒน์ เธอกำกระดาษไว้แน่น ฉันจะหาความจริงให้เจอ พ่อ ในอีกมุมของเมือง ธรรมวัฒน์นั่งอยู่ในรถ เขามองภาพถ่าย CCTV จากร้านอาหารเล็กๆ ที่ลูกน้องส่งมาให้ ในภาพคือร่างบางในผ้ากันเปื้อนเก่าๆ มือถือจานล้างในครัวหลังร้าน หัวเราะเบาๆกับเพื่อนรุ่นพี่ ดวงตาคมทะตุก แทนที่จะโกรธ เขากลับรู้สึกเหมือนหัวใจโดนบีบรัด นี่สินะ ชีวิตที่เธออยากได้
คืนนั้นเขานั่งเงียบๆอยู่ในรถที่จอดมืดมุมถนน ฝนโปรยเบาๆอีกครั้ง ใบหน้าคมกดต่ำ มือหนากำพวงมาลัยจนเส้นเลือดปูด เขาสามารถลากเธอกลับไปได้ทันที แต่ทำไมถึงรู้สึกเจ็บ เจ็บกว่าตอนที่เธออยู่ข้างกาย แต่เกลียดเขาเสียอีก เกลียดฉันให้พอเถอะขวัญข้าว เกลียดฉันให้พอ ก่อนที่ฉันจะยอมปล่อยมือ
ตอนที่ 6 สำนึกในรอยแผล เสียงลมหนาวพัดผ่านแฟลตเก่าๆ ในเช้าวันฝนโปรย ขวัญข้าวนั่งก้มหน้าอยู่บนพื้นไม้เก่า ซองจดหมายที่เธอค้นเจอถูกเปิดกลางตรงหน้า ในนั้นมีใบหุ้นเก่า รูปถ่ายพ่อของเธอกับพ่อของธรรมวัฒน์ยืนจับมือกันในพิธีลงนามร่วมทุน และมีเอกสารสัญญาที่ใครบางคนลบชื่อพ่อเธอออกอย่างจงใจ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่ฉัน มันคือชื่อเสียง พ่อ แม่ ดา ทุกอย่าง เธอปาดน้ำตา ยืดตัวตรง แม้จะเหนื่อย แม้จะเจ็บปวดกับชีวิตที่ต้องแลกร่างกายมาก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเธอจะต้องลุกขึ้นสู้ เธอจะไม่ถอยอีก เย็นวันเดียวกัน ขวัญข้าวยืนรออยู่ในล็อบบี้สำนักงานของภพพงษ์ชายวัยกลางคนเดินออกมาพร้อมแฟ้มเอกสารที่เธอรอคอย นี่คือหลักฐานทั้งหมด พ่อเธอถูกใส่ร้ายจริง คนที่อยู่เบื้องหลังคือญาติห่างๆของตระกูลธรรมวัฒน์ พวกเขาทำเพื่อฮุบหุ้นส่วน และโยนความผิดให้พ่อเธอ มือขวัญข้าวสั่น เธอกำแฟ้มไว้แน่น ฉันจะเอามันไปโยนใส่หน้าธรรมวัฒน์ค่ำวันนั้น ในคฤหาสน์สีขาว ธรรมวัฒน์นั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบๆ เขามองรูปขวัญข้าวในมือถือ รูปเธอกำลังล้างจาน ยิ้มให้เพื่อนในครัวเล็กๆที่แออัด นี่มันชีวิตที่เธอเลือกจริงๆงั้นหรอ เสียงเคาะประตูดังขึ้น รปภ.ก้าวเข้ามาอย่างลังเล คุณไทม์ครับ คุณขวัญข้าว มาหาครับ ดวงตาคมที่นิ่งเรียบมาตลอดสั่นวูบทันที ขวัญข้าวยืนอยู่กลางห้องทำงาน สีหน้าของเธอแข็งกร้าว ร่างบางในเสื้อกันฝนเก่า แต่ดวงตาไม่สั่นอีกแล้ว เธอโยนแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะเขาเต็มแรง นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้มาตั้งแต่แรก ธรรมวัฒน์ชะงัก เปิดแฟ้มออกช้าๆ ทุกบรรทัดคือความจริงที่เขาไม่เคยอยากเชื่อ ใบหน้าคมเริ่มซีดลงทีละน้อย ขวัญข้าวตวัดตามองเขา น้ำตาคลอ แต่เสียงยังแข็ง พ่อฉันไม่ได้โกง ครอบครัวฉันถูกทำลายเพราะพวกคุณ แต่คุณเลือกจะเชื่อเรื่องสกปรกนั่นเพื่อลงโทษฉัน ธรรมวัฒน์ลุกพรวด ดวงตาแดงจัดเหมือนสัตว์ที่บาดเจ็บ ขวัญข้าว ฟังฉัน เพรีย ฝ่ามือเธอฟาดลงบนแก้มเขาเต็มแรงอีกครั้ง เสียงชัดเจนจนห้องเงียบกริบ นี่คือค่าตอบแทนที่คุณขังฉัน เหยียบฉัน ทำให้ฉันเป็นเหมือนสินค้าประมูล แล้วคิดจะสำนึกตอนนี้มันสายไปแล้วธรรมวัฒน์ เธอผลักอกเขาสุดแรง ร่างสูงที่ใครๆเคยเกรงกลัว กลับยืนนิ่งเหมือนถูกตีตรึง ขวัญข้าว ฉันผิด ฉันจะจัดการคนพวกนั้น ฉันจะคืนชื่อเสียงให้พ่อเธอ ไม่ต้อง เพราะต่อให้คุณคืนทุกอย่าง คุณก็ไม่เคยให้ฉันมีศักดิ์ศรีมาตั้งแต่แรก เธอหันหลังเดินออกจากห้องนั้นโดยไม่เหลียวหลัง ธรรมวัฒน์ยืนมองแผ่นหลังบางที่กำลังเดินจากไป ดวงตาคมร้อนเผาเหมือนหัวใจถูกฉีกออกด้วยมือเขาเอง เขาทรุดตัวลงนั่งข้างโต๊ะทำงาน กำเอกสารนั้นแน่น เหมือนมันคือรอยแผลที่เขาก่อเอง ฉันขอโทษ ขวัญข้าว แต่เสียงขอโทษนั้น เธอไม่ได้ยินแล้ว
ตอนที่ 7 หัวใจไม่ยอมแพ้ ค่ำคืนที่คฤหาสน์หลังเดิม ธรรมวัฒน์ยืนรอขวัญข้าวอยู่หน้าประตูใหญ่ ใบหน้าหล่อเหี่ยวย่นด้วยความเครียด ดวงตาร้อนเผาสะท้อนแสงไฟนีออนรอบๆ เสียงฝีเท้าค่อยๆ ดังใกล้เข้ามา ขวัญข้าวเดินออกมาในชุดเรียบง่าย มือถือแฟ้มเอกสารในมือ แต่ดวงตากลับหนักแน่นไม่หวั่นไหว ทำไมฉันต้องมาหาคุณอีก น้ำเสียงเธอเย็นชาที่สุด ธรรมวัฒน์ก้าวเข้ามาใกล้ เพราะฉันไม่มีวันยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ ขวัญข้าว คราวนี้ฉันไม่ใช่เจ้าของร่างเธอ แต่ฉันจะเป็นคนที่ยอมเดินเคียงข้างเธอด้วยหัวใจจริงๆ เขายื่นมือออกมาอย่างจริงใจ ขวัญข้าวมองมือเขาเงียบๆ ก่อนจะค่อยๆ เอื้อมมือไปจับ ฉันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยกับความเจ็บปวด เหนื่อยกับการเป็นของใคร แต่ฉันอยากลองเชื่อใจอีกครั้ง ถ้าคุณพิสูจน์ได้ ธรรมวัฒน์ดึงมือเธอเข้ามากอดแน่น ริมฝีปากกดลงบนหน้าผากอย่างอ่อนโยน ฉันจะพิสูจน์ทุกวันให้เธอเห็น ขวัญข้าว ในห้องนั่งเล่น แสงไฟนวลสลัว สองร่างซบกันอย่างอบอุ่นและมั่นคง ธรรมวัฒน์โน้มตัวลง จูบเธอช้าๆ และเมียดละไมราวกับทุกจูบ คือคำสัญญาใหม่ ขวัญข้าวค่อยๆ ตอบรับ ริมฝีปากชนกันในจังหวะที่หัวใจเริ่มละลาย ฉันจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่ปล่อยให้คุณทำร้ายฉันอีก เสียงลมหายใจผสมเสียงจูบดังขึ้นในความมืด ราวกับเป็นบทเพลงแห่งความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ เมื่อความรักถูกสร้างขึ้นจากแผลเก่า ความเจ็บปวดจะกลายเป็นพลัง ขวัญข้าวและธามวัฒน์จะก้าวเดินเคียงข้างกันด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และไม่ยอมแพ้